เอาละครับผมเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนทุกท่าน วันนี้เราก็มาแวะเล่นมินิเกมกันหน่อยดีกว่า เป็นมินิเกมเหลือเวลาอีกหนึ่งวันด้วยนะ อันนี้ก็ต้องมารีบเคลียร์เป็นกิจกรรมที่ผมค่อนข้างชอบนะฮะตัวด้วง คราวที่แล้วก็เล่นกันมันมาก แต่คราวนี้รู้สึกว่ามันจะมีอัปเกรดอะไรขึ้นมาอีกเยอะมากนะครับ เพราะว่าได้ไปทดสอบดูแล้ว คู่ต่อสู้แต่ละคนคงจะไม่ใช่แค่ด้วงธรรมดาแล้วเพราะ <laughs> เริ่มต้นมาก็เป็นบักฮานี่แหมแล้ว กระชับมิตรด้วยนะ ไหนดูซิ คือมันไม่ได้สู้กับด้วงด้วยกันอ่ะ มันไปสู้กับ มันไปสู้กับศัตรูตัวอื่นอ่ะ มันไม่ได้สู้กับด้วง และด้วงของเราตอนนี้ก็ไม่ใช่เป็นด้วงที่เป็นสิ่งมีชีวิตธรรมดา ไม่ได้เป็นแมลงแล้วนะ เป็นแบบหุ่นยนต์ดัดแปลง มา อ้าว จะไปไหนล่ะ อ๋อ นี่ไง เลือกระดับความยาก ต้องเล่นทีละดาวไหม สามยังไม่ได้ ต้องอันนี้ก่อน ศึกด้วงทะลวงฟ้า นี่ นี่ไง นี่ไง มันบินได้เนี่ย อ้าว ไง อุ้ย โดนหินเข้าหัว อืม นี่แน่ ไม่ถึง หมุน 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 ยังไง ไม่ธรรมดานะ เดี๋ยวนี้ด้วง เอาเหรอ เอาเหรอ อุ้ย ทำไมมัน ไม่ถึง อุ้ย นี่มัน ด้วงล่อนแมน ด้วงล่อนแมน อุ้ย โดนหัว หินโดนหัวเต็มหน้า เต็มหน้า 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 ไง บอกแล้ว ยังดุ มันมีเรื่องระดับความยากได้ด้วยนี่ การประลองยากสุดแกร่ง นี่ มาดูซิว่าโหดๆจะเป็นยังไง อี โอ้ถอย ถอยว่ะ มันถอยว่ะ มันรู้ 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 รู้ รู้มาก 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 ทำไม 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 จะ จะ เอ้ย หลูอุ้ยนี่เป็นไงโอ้ยหลบกลางอากาศก็ได้ด้วยไง อืมโอ้อ้ว ยี่สิบ damage เอื้อ เข้าหัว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  เข้าหัวเข้าหัว ทำไมทำไม จะเอาจะเอาเหรอจะเอาเหรอ ด้วงกูโคตรเก่งอ่ะ อุ้ยอันนี้ใช้ไฟวะจุดอ่อนอยู่ที่ส่วนหัวเหมือนกันขว้างสไลด์ ขว้างสไลม์เพื่อปล่อยระเบิดโจมตีจุดไฟที่กระบองเพื่อทำการโจมตีพิเศษ มันโจมตีแต่ว่า จุดอ่อนมันอยู่ตรงหัว ก็แสดงว่า ก้มก้มมาก้มมา อืมถึงไหมโอ้ โดนสลามเข้าหน้า จุดไฟอ่ะจุดไฟจุดไฟเปียเปียสุดไฟเปียเปีย อือหือไงล่ะ เอาเหรอเอาเหรอจะเอาเหรอจะจะเอาเหรอจะเอาเหรอจะเอาเหรอ อ๋อ อืมอืม ฉันช้าเกินไป จุดไฟ จุดไฟจุดไฟอย่า ทำอะไรทำอะไรทำอะไร ต้อง โจมตีสลามระเบิดอะไรเงี้ยแล้ว <laughs> ยังดูอะยังดูอะ แย่ หลังๆไปจะไปสู้กับตัวอะไรวะเนี่ย หมุนนะเหรอหมุนทำไม หมุนทำไมหมุนทำไมหมุนทำไม อืม นี่ไงเอาอุ้ย ไม่น่าทัน ไงบินก็อุ้ย บินก็หลบ บินก็หลบได้บินก็หลบได้ อุ้มไว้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 อ้าวไม่โดนมะ ไม่โดนวะไม่โดนวะไม่โดนวะกูโดนไปด้วยเลย จุดไฟ โอ๊ยถอยถอยถอยนี่ไง แม่คล่องกว่าเดิม นี่ไงนี่ไง ทะลวงข้ามสหัสวรรษ ต่อไปตัวอะไรวะ โอ้โห โจมตีด้วยธาตุไฟหลายรูปแบบหากขัดจังหวะการไล่จะทำลายเกราะของมันและทำให้มันอ่อนแอได้ ต้องขัดจังหวะการไล่ด้วย ขัดยังไงเนี่ยศัตรูสุดแกร่งที่มีต้นแบบมาจากไพโลอบิสเมต และใช้ธาตุไฟในการต่อสู้สามารถปล่อยบอลไฟที่เคลื่อนที่บนพื้นดินและเสาเพลิงแนวตั้งได้ต้องคอยหลบให้ดี เมื่อฝ่ายตรงข้ามเริ่มท่องคาถาเตรียมปล่อยอาคมการทำลายไฟบอล การทำลายไฟบอลเอ้ย <laughs> จะไฟบอลการทำลายบอลไฟจะสามารถทำลายเกราะของมันได้ ในระดับความยากสุดกำลังมีเพียงการโจมตีทะลวงเท่านั้นที่สามารถทำลายบอลไฟได้ สุดกำลังก็คือต้องชาร์จเต็มใช่ไหม อันนี้คือเราสามารถทำลาย โอ้ยไม่ทันมัน อืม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  โอ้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  บิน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 แล้วทะลวงทะลวง ชาร์จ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 เต็ม เต็มพิกัดเต็มพิกัดอีกที อีกทีได้ไว้อีกที อืมอืมหมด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  อืม อ๋อตอนนี้ยังทำอะไรไม่ได้ เสาเพลิง อ่าไง เขาบินได้จากตัวเองตูม จอจอเลยจอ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  สักดอกหนึ่งสักดอกหนึ่ง ไป ก็น่าจะไม่ยากปะ อู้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 อื้อหือเสามึงกว้างจังอะ นี่ไง ทะลวงต้องโจมตีทะลวง โจมตีทะ ไม่ทันแล้ว เหมือนจะไม่ยากแต่ก็ตึงเฉย เอาอู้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  โจมตีทะลวง เอาไม่ทันน่ะโอ้ แม่ ระเบิด อือหือ ขยันไล่ด้วยนะ อีกที อีกที อืม อืม ไม่ต้องรอให้โอ้ยโอ้ยถอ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 ย แน่ สอยกลางอากาศ สอยกลางอากาศ สอยกลางอากาศโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยหมดโอ้ยพลังหมดตาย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  ยังไงถึงจะทะลวงเข้าไปได้วะ ทำยังไง เอ๋เอ๋ ทำไมมัน ตีไม่เข้า มันทะลวงไม่เข้าเลย อืม เอ๋เอ๋เอ๋โอ้ย อืม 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 มันทะลวงไม่ได้เลยว่ะเฮ้ย มันต้องทำไงวะ อืม ตายเลยกู อืมโดนเต็มเต็ม อืม มันจะโจมตีทะลวงยังไงวะ โอ้ย อืม ยังไงคือโจมตีทะลวงวะ โอ้ โอ้ ไม่ยอม อะไรคือโจมตีทะลวงวะ อืม ยังไงมันคือการโจมตีทะลวง อืม ได้สักที ได้สักที มึง มึงโดนกู มึงโดนกู มีกี่ทีก็ใส่ให้หมด ใส่ให้หมด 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 อืม อืม อย่า อย่า อืม อืม มึงมา จ่อจ่อหน้าสักทีก็ให้หนำใจ ใส่หน้าอีกสักที มึง ตาย มึงตาย ไอ้ห่า เสียเวลาเวลาเลย โอ้โห เมื่อกี้ไฟอันนี้เจอน้ำแข็ง กูจะบ้าตาย โจมตีด้วยธาตุน้ำแข็งหลายรูปแบบหากขัดจังหวะการไล่เหมือนกัน ก็คือเกาะเดียวกันแต่ว่าเป็นธาตุน้ำแข็ง มา เอื้อไง มา อือหือไง มา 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 เต็มหลอด เต็มหลอดอีกทีอีกที เต็มหลอดอีกทีอีกทีอีกที เต็มหลอดไป อืม มา ยังไง อุ๊แม่แม่มีหลอกล่อคุณนึกว่ามีเฉพาะข้างล่างอย่างเดียว แม่ ไม่ธรรมดานะเราเนี่ยฮะ อืมอืมอืม อืม เต็มหน้าไป เต็มหน้าไป ทีสุดท้าย ลาส ช็อต ไปเลือกระดับความยาก อืม มา แล้วไงต่อ อู้ วงกว้างที่ผาย อืม มา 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 มึงมา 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 เอาค้างอะไร ค้างอะไร ค้างอะไร ทิ่มหน้าไปสิ ทิ่มหน้าไปสิ มา มา ไปไหน ยังไง เนี่ยไง โอ้ยแม่งมาเร็ว อืม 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 เข้าหน้า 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 ตัวสุดท้ายว่ะ <laughs> มึงจะบ้าเหรอ เอาไอ้ยักษ์ใหญ่มาเล่นกับกูเนี่ยนะ เอาด้วงเนี่ยนะ ตัวน้อยๆนะ จุดอ่อนอยู่ที่หัว ศัตรูที่มีความสามารถรอบด้านที่โจมตีทั้งดุดัน เข้าสู่สถานะเสริมพลังได้ด้วยนะ ศัตรูที่มีต้นแบบมาจาก Stone Hinge ลาวาครูช กระหายในการโจมตีอย่างสูง มีพลังชีวิตลดลงถึงระดับหนึ่งแล้วจะสามารถ จะเพิ่มความสามารถในการต้านทานการหยุดชะงักของตัวเอง และโจมตีด้วยการโยน Geo Slime Geo Slime คือจุดอ่อนของมัน ในระดับความยากสุดกำลัง มีเพียงการโจมตีทะลวงเท่านั้นที่สามารถโจมตี Geo Slime ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไป ดูขนาดตัว เล็กแต่เจ๋งอุ้ยอุ้ยอืม เล็กแต่เจ๋งนะโว้ยเล็กแต่เจ๋งนะโว้ยมึงเข้ามามึงเข้ามา ถอยทำไมอ่ะถอยทำไมอ่ะเข้ามาดิ เข้ามาดิเข้ามาดิเข้ามาดิ เข้ามาดิอุ้ย เอามาเอามาเอามาเข้ามาเอามาจีโอสลาม จีโอสลามจีโอสลาม ทุ่มตึม ทุ่มตึมทุ่มตึมทุ่มตึม เตรียมตัวตาย มา ความยากระดับสุดท้าย สนุกว่ะ โอ้โหมาถึงมึงใส่เลยเหรออุ้ยอุ้ย นี่อุ้ยไม่ถึงไม่ถึงขอโทษขอโทษกูขอโทษกูขอโทษ มันไม่โดนหรอกโว้ยมันไม่โดนหรอกโว้ย มันไม่โดนหรอกนะ โอ้ยใส่โล่ อืมโอ้ย โอ้โหกระชั้นชิด กระชั้นชิดกระชั้นชิด เอ้ากูขอโทษกูขอโทษกูขอโทษกูจะไปยังไงตอนเนี้ยถอยหลังก็ไม่ได้ไปข้างหน้าก็ไม่ได้ โอ้ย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  โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย หมาหมาหมา หมาหมา หมา เมื่อกี้กูพลาดไปหน่อยเมื่อกี้กูพลาดไปหน่อย เห็นตัวเล็กๆแบบนี้ จิ๋วแต่แจ๋วนะโว้ยจิ๋วแต่แจ๋วนะโว้ย มันไม่โดนหรอก อืม มันรู้ซะมั่ง หมดแล้ว ทองเบิดเลย หวานครับผมหวานเจี๊ยบ เก้าห้า สี่สิบห้า ได้อยู่ นี่แปดสิบ ก็เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้เล่นก็อย่าลืมเข้ามาเล่นแล้วกันนะครับผมก็ได้เพชรเยอะอยู่นะ เผื่อเอาไว้เปิดตู้อื่นตู้หน้าตู้ไหน เพราะผมเชื่อว่าหลายๆคนคงจะล้มละลายกับตู้แพทนี้นะครับ เพราะมาทั้งชิลลี่มาทั้งเทพไฟเลยนะฮะ ก็นั่นแหละ อย่าพลาดนะครับผมใครที่ยังไม่เล่นก็รีบเข้ามานะฮะ ตอนที่คลิป นี้ลงเนี่ยก็น่าจะเหลือเวลาอีกประมาณสักยี่สิบสี่ชั่วโมงนะ เอาละครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ